안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง Kep1er กันนะครับ ในตอนนี้เนี่ย Kep1er ก็ได้ comeback ไปนะครับสำหรับเพลงที่มีชื่อว่า We Fresh นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่มีการ comeback มานะครับแฟนๆหลายๆคนเลยก็มีการสงสัยกันว่าการ comeback ครั้งนี้ของ Kep1er นั้นเนี่ยกระแสเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับดูเหมือนว่ากระแสเนี่ยแฟนๆหลายๆคนจะดูเหมือนผิดหวังไปบ้างเล็กน้อยนะครับการต่อยอดกระแสความปังจากเดิมจากเพลงก่อนหน้านั้นนะครับทำให้แฟนๆหลายๆคนรู้สึกว่าในตอนนี้กระแสของ Kep1er เนี่ยดู drop ลงไปหรือเปล่า ในตอนนี้เองนะครับใน YouTube เนี่ยยอดวิวเพลง We Fresh ของ Kep1er นั้นก็มียอดวิวอยู่ที่ สิบเก้า ล้านกว่าๆนะครับกับยอดกดไลค์อีก สามจุดสี่ แสนนะครับก็ถือว่าเป็นยอดวิวที่ค่อนข้างปังเลยทีเดียว แต่ว่าในด้านของชาร์ตเพลงในบ้านอย่างในเกาหลีนะครับแฟนๆก็บอกว่าชาร์ตเพลงเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงกระแสในบ้านเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าดู drop ลงไปกว่าเดิมมากเลยจริงๆจาก comeback ก่อนหน้านี้ ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าถ้าหากว่าทางค่ายเนี่ยยังไม่มีการทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ mass หรือว่าหาเพลงที่สามารถต่อยอดกระแสได้ รวมไปถึงสิ่งสำคัญเลยนะก็คือการเฉลี่ย airtime ไม่ว่าจะเป็นท่อนร้องแล้วก็ airtime ใน เอ็ม วี นะครับให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคมากๆ แล้วก็พอดีกับสาวๆทุกคนแล้วเนี่ยปัญหาจะตามมาจากนี้แน่นอน ด้วยระยะเวลาสัญญาเนี่ยที่ก็ถือว่าเริ่มสัญญาไปค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะครับแฟนๆเนี่ยอยากเห็นวงนี้เนี่ยไปได้ไกลกว่านี้มากๆ เพราะว่าความสามารถของ member แต่ละคนนั้นบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ สุดปังมากๆ มีเท่าไหร่เนี่ยใส่เต็มที่มากๆ และทุกคนก็ตั้งใจกับการ comeback แล้วก็การเดบิวต์ในครั้งนี้มากๆ ตั้งแต่ได้เดบิวต์มาจากรายการแล้วก็ในนี้เป็นการ comeback ครั้งที่ สาม แล้ว สมาชิกทุกคนในวง Kep1er นั้นเนี่ยยังใส่สุดแล้วก็เต็มที่กันมากๆ และก็อยากทำงานกันต่อไป แฟนๆเนี่ยก็เลยอยากให้ทางค่ายได้มีการจัดการปัญหาทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่านี้ ในการ comeback ครั้งต่อไปอยากให้มีการเฉลี่ย airtime แล้วก็เฉลี่ยท่อนร้องของ member แต่ละคนนั้นเนี่ยให้พอดีกันนะครับ คนที่ได้ร้องมากอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีการเฉลี่ยให้กับคนที่ได้ร้องน้อย และคนที่ได้ร้องน้อยอยู่แล้วเนี่ยก็อยากให้มีท่อนร้องที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่แฟนๆห่วงในตอนนี้เลยนั่นก็คือในเรื่องของการเฉลี่ย airtime ท่อนร้อง และในสำคัญนะครับในตอนนี้เนี่ยเริ่มมีแฟนๆบางส่วนมาก่อวอกันแล้ว ว่าอยากให้ทาง Kep1er เนี่ยได้มีการ disband ไปเลยหรือเปล่าถ้าหากว่าทางค่ายนั้นเลือกที่จะทำแบบนี้โฟกัสเพียงแค่ member คนใดคนหนึ่งแบบนี้เนี่ยแฟนๆบางส่วนเริ่มไม่โอเค แล้วก็ออกมา keep เมนกันแล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ keep วงอยู่ในตอนนี้ก็อยากให้ทั้งวงเนี่ยได้ไปต่อแบบสวยๆปังๆ จนกว่าจะหมดสัญญานะครับอยากให้ผลงานทุกอย่างในชื่อของ Kep1er หรือว่าในนาม Kep1er นั้นเนี่ยเป็นที่จดจำของแฟนคลับต่อไปถึงแม้ว่าวงจะแยกย้ายกันไปแล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคนนั้นเนี่ยจำชื่อของ Kep1er ไว้แล้วก็มีความปังเนี่ยทำให้แฟนๆนั้นได้หวนมาคิดถึงอีกครั้ง ในตอนนี้แฟนๆหลายๆคนเลยก็หวังว่าให้ทาง Kep1er แล้วก็ทางค่ายเนี่ยหาแนวทางของวงให้เจอแบบที่ใช่จริง ๆ แล้วก็ลุยหน้าเดินต่อกันอย่างเต็มที่เลย หลังจากที่ในตอนแรกกับการเดบิวต์มาใน Wadada เนี่ยปัง มากๆแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็บอกว่านี่อาจจะเป็นแนวทางที่เหมาะกับวงแล้วอยากให้ทางค่ายเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกับแนวทางนี้ต่อไปไปให้สุดกันเลยแฟนๆเนี่ยพร้อม support ถ้าหากทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่มันสมควรจะเป็นแฟนๆเนี่ยลุยกันเต็มที่อยู่แล้วเพื่อสาวๆ Kep1er นะครับหากใครที่เป็นแฟนคลับของ Kep1er ใครที่เป็นชาว Keplerian เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้คิดว่าการ comeback ครั้งนี้ของ Kep1er นั้นกระแสเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงเรื่องราวที่มีดราม่ากันอยู่นะครับที่แฟนๆอีกหลายๆคนเลยออกมาบอกว่า Kep1er เนี่ยได้รับการดูแลจากค่ายไม่ค่อยดีในเรื่องของท่อนร้องแล้วก็การเฉลี่ย airtime ต่างๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับอย่าลืมสนับสนุน Kep1er กันด้วยนะครับทุกคนนี่เป็นเพียงแค่การ comeback ในครั้งที่สองเท่านั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันดีกว่าว่าทางค่ายนั้นจะจัดการปัญหานี้ยังไงและการ comeback ในครั้งต่อไปนั้นเนี่ยจะมีการเฉลี่ยทุกอย่างที่ดีขึ้นหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นไปตามที่แฟนๆนั้นขอร้องไว้แล้วก็พูดถึงกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยเราเชื่อเลยนะครับว่าแฟนๆจะ support Kep1er ขึ้นแบบมากๆแน่นอนยังไงก็มาทำให้ Kep1er เนี่ยปังขึ้นไปอีกนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Kep1er กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง